อืม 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 อ่า อืม อืม อ่า อืม ค่ะ อืม โอเคจะได้แม่มีแห้งบ่
ค่ะ
สวงบ่
โล่งขึ้นเลย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ อืม อืม อ่าตะแคงครับ อืม <laughs> อ่ะให้ข้างหนึ่งค่ายยืด อืม ของขายืด อืม อ่ะนอนหงายอย่าดึงคอ ยืดกระดูกคอ ผ่อนคลายไม่ต้องเกร็งนะครับ ยืด อืม